เฮ้ยมึง เขาว่าเข้ามหาลัยแล้วเดี๋ยวจะมีแฟนเองกูเห็นยังไม่มีสักคนเลย
ที่มึงเข้ามาอะไรมาเนี่ย เพื่อที่จะมาหาแฟนเหรอ
ใช่ดิหาแฟนมันเรื่องหลักแต่เรื่องเรียนอะเรื่องรองเว้ย เขาว่านิเทศอะติดอันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดแล้วนะเว้ย แล้วมึงไม่มีคนที่ชอบบ้างเหรอ ชอบพ่อ ชอบก็จีบเลย
กูเป็นก้าวอ่ะ สวยซะขนาดนั้น ควรจะมีคนจีบเยอะ แล้วมึงดูกูดิ
ก็แล้วไงวะคนธรรมดาจะแตะกับฟ้าไม่ได้เหรอ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยาก
เราขอเฟซขอไลน์เธอหน่อยดิ
ต้องเสี่ยง ไม่อยาก
ขอทำไมอ่ะจะจีบเราเหรอ
ภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆ
ทำไมต้องเป็นเราอ่ะ
ต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ
ไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
ตอนนั้นคิดยังไงถึงมาจีบเราอ่ะ
ก็ไม่อยากให้เธอเป็นแค่ภาพในความฝันน่ะ
ฮ่า มีแฟนสักทีเพื่อนกู แล้วกูล่ะ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน